อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมันทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน แข่งว่ายน้ำ ณ สระว่ายน้ำโรงเรียนโภชนาการ วันนี้ที่โรงเรียนโภชนาการ มีกิจกรรมการแข่งขันว่ายน้ำประจำปี
น้ำมัน มาวอร์มด้วยกันสิ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะ
ไม่ล่ะ ฉันจะเก็บแรงไว้ตอนแข่งเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเหนื่อยก่อนแข่งซะก่อน <laughs> ถ้าไม่อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลัง ระวังจะเป็นตะคริวนะน้ำมัน
ใช่ใช่ ถ้าเป็นตะคริวตอนว่ายน้ำมันจะอันตรายมากๆเลยนะน้ำมัน
ไม่เป็นหรอก ฉันซ้อมมาอย่างดี ไม่มีทางเป็นตะคริวแน่นอน <laughs>
นักกีฬาทุกคนเตรียมตัว เข้าที่ พร้อม
หลังจากที่ลงไปในสระว่ายน้ำ ไข่ ข้าวโพด มะละกอ ดอกกะหล่ำ ก็ตีขาเร่งความเร็วกันอย่างเต็มที่
ฉันต้องไปถึงเส้นชัยก่อนใครๆให้ได้เลย
แต่เมื่อน้ำมันพยายามเร่งความเร็ว ก็เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดจนได้ค่ะ
โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ฉันเป็นตะคริว
เป็นอย่างไรบ้างครับน้ำมัน ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะคุณครู เฮ้ย โล่งอก ขอบใจทุกคนมากนะที่มาช่วยฉัน เป็นเพราะฉันไม่ได้อบอุ่นร่างกายก่อนจะลงสระแน่ๆเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะ
ไม่เป็นอะไรเลยน้ำมัน ไม่ต้องคิดมาก
โอ๊ยฉันช่วยด้วย ฉันเป็นตะคริว เอ๊ะ ทำไมฉันถึงได้เป็นตะคริวได้นะ ฉันก็อบอุ่นร่างกายแล้วนี่นา
ตะคริวไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายโดยไม่อบอุ่นร่างกายเท่านั้นหรอกนะข้าวโพด
หมายความว่ายังไงเหรอคะ ครูปลาทู
นั่นสิครับ ผมเองก็อยากรู้ เพราะเมื่อวานนี้ผมก็เป็นตะคริวเหมือนกัน
บางทีอาการเป็นตะคริวนั้นอาจจะเกิดจากการขาดวิตามินนะครับ งั้นพวกเราต้องกินข้าว ข้าวซ้อมมือ นม ไข่แดง ปลา เพื่อบำรุงร่างกาย
เพราะอาหารเหล่านี้มีวิตามิน B1 ช่วยทำให้อาการเป็นตะคริวหายไปยังไงล่ะ
เก่งมากเลยครับไข่มะละกอ
อาหารห้าหมู่ทำให้เธอฉลาด อาหารห้าหมู่ทำให้เธอเติบโต อาหารห้าหมู่ทำให้เธอสดใส อาหารห้าหมู่ทำให้เธอแข็งแรง
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอ ง
ประโยชน์ของวิตามิน B1 ในข้าวซ้อมมือ นม ไข่แดง ปลา ช่วยบำรุงร่างกาย และทำให้ไม่เป็นตะคริวค่ะ